จากมุกดาหารนะคะ มาเบิงที่ขอนแก่นกันแน่ค่ะ จังหวัดเพื่อนบ่ได้รับผลกระทบนะคะ แต่ว่าเรื่องของน้ำใจนี่บ่ขาดสายอย่างแน่นอนค่ะ โดยที่ศาลากลางจังหวัดขอนแก่นนะคะนายไกรสรกองฉลาดค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นตัวแทนของคนขอนแก่นนะคะ ในการมอบสิ่งของตามโครงการน้ำใจสู่แนวหน้าจังหวัดขอนแก่น ให้กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 2 เพื่อสนับสนุนและซอยเหลือผู้ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา โดยจังหวัดขอนแก่นจะปิดทำการรับบริจาคนะคะที่ศาลากลางและทยอยส่งมอบสิ่งของและเงินสนับสนุนที่ได้รับจากผู้มีจิตศรัทธาทั้งในภาครัฐและภาคเอกชนที่ได้เปิดรับบริจาคมาตั้งแต่ในช่วงของการเกิดเหตุพิพาทนะคะระหว่างไทยและกัมพูชาที่เกิดขึ้น โดยสิ่งของต่างๆนะคะที่ได้รับมอบมานั่นก็สิมีการส่งมอบให้กับแนวหน้าอย่างต่อเนื่องนะคะตามรอบการขนส่งของรถที่ทางจังหวัดร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ได้มีการกำหนดขึ้น โดยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพิ่นบอกค่ะว่า เป็นมือที่เฮาได้มีการส่งมอบกำลังใจให้กับตชด.ซึ่งเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ตามแนวชายแดนนะคะ โดยมีกองบังคับการตั้งอยู่ที่ขอนแก่น เพื่อที่จะส่งกำลังใจจากแนวหลังสู่แนวหน้าตามกำลังที่ทุกฝ่ายจะร่วมกันซอยร่วมในการสนับสนุนใดอีกทั้งในที่ผ่านมาจังหวัดเองก็ได้มีการส่งมอบการสนับสนุนไปที่ศูนย์อพยพที่จังหวัดสุรินทร์ในจุดที่ได้รับการประสานขอรับการสนับสนุนครั้งนี้เช่นเดียวกัน มีทั้งสิ่งของเงินบริจาคนะคะล้วนแต่เป็นน้ำใจจากคนขอนแก่นได้ส่งมอบให้กับกำลังตำรวจตชด.ที่ปฏิบัติงานตามแนวชายแดนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ